สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา unbox พัสดุอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่อย่างแรกเลยนะคะอันนี้เราได้รับพัสดุมาจากแบรนด์ Chictory นะคะทุกคนซึ่งกล่องของเขาตกแต่งได้น่ารักมากๆ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ในกล่องด้านในนะคะ ก็จะมาเริ่มที่น้องสติกเกอร์อันนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาไว้สำหรับแปะพวกคีย์บอร์ดเนาะเพิ่มความน่ารักน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นแบรนด์ Chictory collab กับแบรนด์ Sticker Mood นะคะทุกคน ต่อมานะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เอาไว้แปะอะแดปเตอร์นะคะ เขาก็จะมีหลายแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Type C แล้วก็แบบ ยู เอส บี นะคะ แบบ Type C ก็จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ลายก็คือน่ารักมากๆ แล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งเล็กๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบสีสันสดใสแบบนี้คือแนะนำเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กลงมา แล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งให้เหมือนกันเลย หรือว่าเราอยากจะเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้ อันนี้ก็มีการ์ดมาให้ด้วยน่ารักมากๆ นี่ทุกคน ซึ่งอันนี้เราได้แกะมาแล้วนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ดูดีเหมือนตอนแรกสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าตั้งใจที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูใน YouTube ก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นเซตของเขานะคะ น้องคนนี้คือจะเป็น Yearly Planner นะคะ นี่แล้วก็จะมีการ์ดแบบนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะวางแผนชีวิตของตัวเองในปีใหม่นี้เนาะทุกคน สิ่งนี้ก็คือแนะนำสุดๆเลย ในเซตก็จะมีเป็นน้องการ์ดแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์จะมีเป็นแบบพวกวันที่ต่างๆเนาะ เอาไว้แปะตรงมุมของ planner เนาะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะที่ทางร้านเขียนมาให้น่ารักมากเลย แล้วก็แปะไว้ตรงนี้นี่แหละยังไม่ได้เอาไปไหนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะมาเปิดดูข้างในกัน เปิดมานะคะ ตัวหน้าปกของเขาก็คือจะมีความน่ารักน่ารักดูมินิมอลแบบนี้เลย นี่เปิดมาด้านในนะคะ ทุกคนก็คือจะมี planner แบบหลายๆแบบเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก healthy สุขภาพต่างๆ work friend family ต่างๆ ก็คือมีมีให้หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็เปิดมาอีกด้านหนึ่งก็คืออันนี้ก็จะไม่เหมือนกันแล้วเนาะ คือเล่มนี้เขาดีนะคะ เขามีลูกเล่นที่เยอะมากๆเลย และอีกอย่างนะคะที่เราชอบคือเขาเป็นแบบพิมพ์สีมาทุกแผ่นเลยนะคะ แล้วก็กระดาษของเขานะคะค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะ สามารถเขียนไอ้พวกหมึกเข้มๆก็คือได้หมดเลยเนาะ อันนี้เราก็สามารถแบบจดไปได้เลยนะ เขาก็จะมีเป็นเหมือน checklist เล็กๆให้เราเนาะ หนังที่เราเคยดูอะไรต่างๆนะคะ สามารถเอามาโน้ตไว้ได้นะ แล้วก็สามารถให้ดาวได้ด้วย คือเขามีกิมมิคเล็กๆให้เราเล่นเยอะมากๆเลยในเล่มนี้ เราชอบเล่มนี้มากๆเลยอะทุกคน ตั้งใจว่าจะเอามาใช้ปีใหม่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โน้ตนะคะ ด้วยความที่หนึ่งเล่มของเขาจะมีให้เราจดแบบไม่ซ้ำกันเลยเนาะ มันดีมากๆเลยอะ แนะนำเลยนะจ๊ะ เป็นแบรนด์ Chictory X กับแบรนด์ Sticker Mood นะคะ นี่ ต่อมากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือมีการแกะไว้แล้วนะคะ เพราะว่าจะถ่ายคลิปลง ไอ จี นั่นแหละ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง YouTube นะ แต่ว่าสามารถมาติดตามเราที่ ไอ จี ได้นะ อุ้ยทุกคน คือเปิดมาแล้วแม้กระทั่งว่าดูไปแล้วนะรอบหนึ่งยังรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่ ยังตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกที่เปิดเลยอะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ ที่ทางแบรนด์แถมมาให้ ก็จะเป็นน้องกระดาษโน้ตรูปปลาวาฬแบบนี้น่ารักมากๆ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อโปสเตอร์ที่ die cut เป็นรูปแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เราซื้อมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าอยากจะเอามาตกแต่งห้องเนาะ เหมาะสำหรับสายชอบแต่งห้องอย่างเราเนาะ ซึ่งตอนนี้เราอินกับพวกโปสเตอร์อะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยซื้อน้องมาด้วย เป็นน้องหมีแบบนี้น่ารักมากๆเลย ลืมบอกนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Stick with me forever นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินของเขา ซึ่งปีที่แล้วเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่าชอบมาก ปีนี้เขาออกปฏิทินใหม่ก็ไม่พลาดที่จะจัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ในเซตนะคะก็คือจะมีสติกเกอร์แล้วก็เป็นการ์ดมาให้เหมือนของปีที่แล้วเลย อันนี้ก็สามารถเอาไปตกแต่งข้างในของปฏิทินได้เลยนะคะ จะเป็นสติกเกอร์ die cut เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ทุกคนมันน่ารักมากๆอ่ะ เราชอบลายเส้นของแบรนด์นี้มากๆอ่ะ อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นโปสเตอร์แบบนี้ด้วย ตัวโปสเตอร์ของเขานะคะ นี่ด้านหลังก็จะมีบอกหมดเลยเนาะว่าด้านในของปฏิทินจะมีลายอะไรแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็ต่อมานะจ๊ะก็จะเป็นน้องสติกเกอร์แบบนี้ ทุกคนดูความวิบวับนี้สิ คือมันน่ารักมากๆเลยอะนี่ตัวเนื้อสติกเกอร์บอกได้เลยนะทุกคนว่ามันดีมากๆ น่ารักอะชอบตรงนี้ชอบตรงที่เขาแถมอะไรกระจุกกระจิกแบบนี้มาให้นะคะ นี่ต่อมาก็จะเป็นปฏิทินอันนี้นะคะ น่ารักมาก น่ารักแบบสิบสิบไม่หักไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้นะคะเขามาเป็นแบบแนวนอนนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วมันจะเป็นแบบแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้ แต่ปีนี้ก็คือน่ารักไปอีกแบบนะว่าไม่ได้ ด้านหน้าของน้องจะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน คือเปิดมาก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบเลย นี่จะมีแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเหมือนเป็น planner ของทุกๆเดือนเลยนะคะ สิบสอง เดือนด้วยกันเนาะ อันนี้เราสามารถเขียนไปในตัวของปฏิทินได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนแรกนะคะ เดือนแรกของปี นี่ อุ๊ย ด้านหลังก็จะมีแบบนี้ด้วย คือเดือนนึงอ่ะ เขาจะมีลูกเล่นมาให้เราสองแบบเลยนะคะ เราสามารถตั้งได้แบบสองแบบเลยในหนึ่งเดือน น่ารักที่สุด นี่อันนี้ใครที่ชอบจดนะคะในปฏิทินเนาะ มันจะได้ดูง่ายๆเวลาที่เราออกมาตั้งในโต๊ะก็คือตอบโจทย์สุดๆ แต่ว่าใครที่ชอบจดเยอะอันนี้ก็คืออาจจะยังไม่แนะนำเนาะ เพราะว่าช่องของเขาค่อนข้างเล็กนะคะ แต่สำหรับเราเราว่าเราไม่กล้าจด คือมันน่ารักเกินไปไม่อยากทำน้องพัง อันนี้ก็ขอเปิดให้ดูแบบรวดเร็วแล้วกันเนาะ ดีอะน่ารักมากๆเลยอะ ใครที่ยังไม่มีปฏิทินก็แนะนำเลยนะคะ นี่หมดแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม เป็นธีมคริสต์มาสเนาะ น่ารักที่สุดแนะนำเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นปฏิทินอีกแล้วนะคะ แต่ว่าปฏิทินอันนี้จะเป็นแบบโปสเตอร์นะคะทุกคน ซึ่งน่ารักมากบอกเลยโคตรน่ารักนะคะ อันนี้แนะนำอีกหนึ่งอย่างที่ควรตำเนาะ คือจะเลือกแบบตั้งโต๊ะก็ได้หรือใครชอบแบบโปสเตอร์ก็ได้ แต่แนะนำว่าต้องตำทุกคนน่ารักจริง อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแรกนะคะ ซึ่งแผ่นนี้ก็สามารถเอาไปแปะตกแต่งโปสเตอร์ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาดูเป็นรายเดือนเลยนะคะ เขามีมาให้ทั้ง สิบสอง เดือนเลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะ กระดาษของเขาน่ะจะเป็นแบบมันเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ความหนาของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางมากนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ตัวกระดาษของเขานะคะ ขนาดนะคะ เกือบเท่าๆ เอ สี่ เลย นี่อันนี้จะเป็นเดือนแรกนะคะ เราชอบตรงที่แต่ละเดือนเขาออกแบบใหม่หมดเลยนะคะทุกคน เวลาที่เราแปะไปนี่ก็คือมันจะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ นี่ จริงๆเราก็มีปฏิทินของแบรนด์ iFound นะคะ แต่ว่าอันนั้นเขาจะหนึ่งแผ่นเขาจะรวมมาให้เลยนะคะ ทั้งหมดหกเดือน แต่ว่าอันนี้ก็คือจะแยกเป็นเดือนๆของใครของมันไปเลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะทุกคน ใครที่เป็นสายแต่งห้องอะไรแบบนี้แนะนำมากๆเลยอะ ดูมินิมอลแล้วก็ดูน่ารักมากๆนะคะ ด้วยความที่ลายเส้นของเขาสวยมากๆอะ ค่อนข้างมีเอกลักษณ์สูงเลยแหละเนาะ นี่ น่ารักอะ ชอบมากๆเลยค่ะ ปีที่แล้วเราก็ซื้อของแบรนด์นี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะ ซึ่งปีนี้เขาก็ไม่ได้ทำนะคะ จะมีแค่แบบนี้แบบเดียวเท่านั้นนะคะ มันก็น่ารักคนละแบบเนาะ ใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถไปซื้อแบบนั้นได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูของแบรนด์ iFound นะที่เราไปซื้อมา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ iFound นะคะ ซึ่งเราก็ได้เอาน้องมาใส่กรอบรูปแล้วนะคะ ทุกคน มันค่อนข้างหยิบยากนิดนึง เพราะว่ามันใหญ่นะคะ นี่ ตัวปฏิทินของเขาก็จะรวมกันมาให้ หก เดือนต่อหนึ่งแผ่นนะคะ ในเซตเขาก็จะมีให้ สอง แผ่นเลยนะคะ น้องขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ จะเป็นขนาด เอ สาม เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนขอบคุณที่ยังติดตามกันนะ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ตามเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย